มันมีฟ้าทะลายโจรอยู่แล้วก็
นี่ฟ้าทะลายโจร
เดี๋ยวเราไปที่เจริญรัตน์นะครับ ใช่เหรอซอยนี้ครับ ซอยนี้ป่ะครับ พี่อยู่กันนี่นะเดี๋ยวผมเอาเอานี่แล้วเดี๋ยวผมเอา ได้ได้พี่อ่ะพี่ นี่ตรงนี้ พี่ในนี้มันมี คนพี่มันมีข้าวสารอาหารแห้งนะแล้วก็มีกระป๋องมียาเดี๋ยวยังไงผมจะ บอกลูกสาวว่ายาสมุนไพรทานยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรื่องรถโรงพยาบาลเดี๋ยวผม ติดต่อให้อยู่นะครับนี่ครับปลอดภัยเดี๋ยวอยู่นี้นะครับ